โอ้โห
อ่ะ
ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันนะฮะ
มาพร้อมกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม
ครับผม สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับพวก
ค่ะ
พวกเรา
เรา
New Country สวัสดีครับตินติน
New Country
New Country ครับ
สวัสดีครับนุกครับ
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ สวัสดีค่ะมัสซีค่ะ
สวัสดีครับกีตาร์ครับ
สวัสดีครับเรนโบว์ครับ
วันนี้เรียกได้ว่าทุกคนครึกครื้นมาก
สุดๆเลย
เมื่อกี้ท่อนประลังข้างหน้าเด้งแรงกว่าข้างบนอีก
เด้งแรงมาก
ใช่
ข้างบนก็เต้นกันแบบว่าวิธีแยกฮะ
เออใช่
ใช่
และที่แน่นอนนะครับวันนี้พวกเรา New Country มานะครับ จะไม่ร้องเพลงเพลงหนึ่งไม่ได้เลยครับ
ใช่
รู้ไหมคะว่าเพลงอะไร
เพลงอะไรครับรู้ไหม
รู้ไหม
ฮะ
อะไรนะ อะไรนะ
ใบให้ว่าเป็นเพลงเปิดตัวของพวกเราทั้งสองคนดีกว่า
ใช่แล้ว
ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายฮะ
อ่า
ครับ
อย่ามัวเสียเวลาดีกว่า
ครับผม
เรา
ถ้าพร้อม
ครับผม
ไปฟังกันเลย
แล้วขอเสียงดังๆหน่อยได้ ไหม
Let's go.